ผมธนากรศิรวัฒน์วิไลรัตน์ครับ
ธนากรมีปัญหาอะไร
มีเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่ครับหลวงพ่อ
รู้ตัวเลยเหรอ
พอดีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหมอเพชร หมอนวดนะครับแล้วเขาผมปวดท้องแล้วไปหาให้คุณหมอก็ช่วย
วันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองเหรอ
ใช่ครับผมครับ
ครับ
อยู่ๆปวดท้องขึ้นมา
แล้วหมอเพชรบอกว่ามี
ไปหาหมอเพชรหมอนวดหมอเพชรเขานวดให้เขาเลยบอก
หมอ
หมอเพชร
ทัก
มา
เห็นว่าน่าจะมีวิญญาณตาม
ฮะครับผมไปแทงเขาเอาไว้ครับหลวงพ่อ
แทงท้องเขาเลยเหรอ
ครับผม
เท้าตายไหม
ตายไหม
ตายครับ
แทงตายคามือเลย
ประมาณนั้นแหละครับผม
คามือใช่ไหม
ทีนี้
ครับผม
ก็เลยมีอาการปวดท้อง
ปวดท้องครับ
ท่านเทวดา คนที่ถูกแทงตายตามมาหรือเปล่า
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย เอ่ยชื่อหน่อยหนา
ไม่
เธอชื่อธนากรใช่ไหม
ใช่ครับผม
และคนที่ถูกแทงตายชื่อว่าอะไร
ไม่ทราบชื่อครับหลวงพ่อ
ต่างถิ่นต่าง
มัน
สมัครวัยรุ่นเหรอ
เป็นอดีตชาติไปแล้ว
อ๋อเป็นอดีตชาติไปแล้ว
อดีตชาติอ๋อจำไม่ได้
ครับผม
ท่านเทวดามีอะไรตามอยู่หรือเปล่า
ชื่อธนกรใช่ไหมท่าน
ธนกรคือคนที่มีปัญหาในเวลานี้
มีชื่อเก่าไหมเล่าเอ่ย
อ๋อชื่อเก่าสมชายครับ
สมชาย
ชื่อสมชายใช่ไหมหนา
ใช่ครับ
สมชายใช่แล้ว
มีอาการปวดท้องใช่ไหมครับ
ปวดท้องบ่อยหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็เพิ่งมาเป็นเมื่อหนักเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
เพิ่งเป็นวันเสาร์นี้เอง
ครับผม
เห็นเป็นเช่นนั้นแน่ มีชายแท้ตามตัวนั่นแหละหนา โกรธแค้นนั่นแหละครับ
ชายตามตัวชายถูก แทงให้ตาย ชายปวดท้องเจ็บท้องตาย ก็เลย ตามมา ทำให้เกิดอาการปวด แล้วเธอจะยินดีจ่ายเขาหรือเปล่า
ยินดีครับผม
พร้อมที่จะ บวช
ครับผม
ถือศีลให้เขา
ครับผมครับ
ชดใช้ใช่ไหม
ครับผม
พร้อมที่จะชดใช้สมชายพร้อมจะชดใช้ให้แล้วจะทำไงได้บ้าง
แม่แวว
จะพร้อมใช่ไหมท่าน
ของแม่ก็บวชวันไหน
ใช่แล้ว
จะชดใช้กันใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ชายคนนั้นชื่อสิงห์แหละครับ
แม่บวชวันไหน
นายสิงห์ถูกสมชายแทงตาย
แข่ง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มันพลาดเลยนิดเดียวนั่นแหละหนา
อ้าวนายสิงห์
มันก็พอๆกันแหละค่ะ ไอ้นี่หนาก็ใช่ย่อยกันแหละ
ทั้งคู่
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ใคร พลาดก็ตาย
ใช่แล้วนั่นแหละหนา ใครพลาดก่อนก็ตายนั่นแหละครับตายเพราะมีดด้วยหนาท่านเอ๋ย
ตายแล้วก็ยังไม่จบตายแล้วก็ตามอีก
ก่อนตายสิท่านเอ๋ยดวงจิตดวงวิญญาณเลยนั่นแหละหนาก็อาฆาตนั่นแหละคราด้วยกรรมหนาสนองด้วยนั่นแหละมึงทำกูใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
คงไม่มีใครกันใจดีหรอกหนอถูกฆ่าตายเช่นนั้นแหละพอสาบแช่งหนอขอตามมึงนั่นแหละ
ชาตินี้พลาดท่าเสียทีถูกกระซวกเข้าท้องชาติหน้าขอแก้แค้นหน่อยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยผัดกันเลยนั่นแหละหนาดีหนาที่มาถึงตอนนี้คราจะตั้งใจหนาแก้ไหมเล่าแล
ตั้งใจเปล่า
ตั้งใจ
ตั้งใจแค่
ตั้งใจแล้วไม่เอาแล้วจะเลิกกับนายสิงห์แล้วไม่แทงกันอีกแล้ว
ไม่แทงกูแล้วใช่ไหม
ไม่
มันถามไซนั่นแหละหนามึงไม่แทงกูข้างหลังอีกแล้วใช่ไหมครา
ไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับ
ข้างหน้ามึงแทงกูข้างหน้าเลยต่อไปนี้ไม่ข้างหลังแล้วใช่ไหมท่านมันจะรับกรรมแล้วใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ก็คือต้องตั้งใจทำให้เขา
ครับ
ความหมายแทงข้างหลัง
นายสิงห์จะได้ไม่ต้องถูกใครแทงหลังแทงหน้าแล้วจะได้จบกันสักทีหนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ย สิงเลยนั่นแหละหนาก็ได้แหละคราหากมึงหนายอมรับแล แต่อีกอย่างได้ไหมท่าน
ว่า
กราบตีนกูนั้นสิ
ขอขมา
พร้อมเลยไม่งั้นเดี๋ยวก็ซวกอีก
ขอขมาบอกแล้ว
ในฐานะที่ เขาเรียกว่าลอบแทงหลังใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แทงหน้าไม่ว่าเลยใช่ไหม
ใช่แล้วแหละหนา
แทงหน้าสมศักดิ์ศรีแทงหลังนี่ไม่ใช่วิธีของนักเลงใช่ไหม
ไม่ทันระวังตัว
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
<laughs> ยังไม่ทันระวังตัวก็โดนเลย
ใช่เด่นแทงข้างหลังอะไรวะ อย่างนี้เขาเรียกว่าลอบกัดลอบแทง
ครับ
ก็เลยต้องโกรธต้องแค้นใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
โอเคเอาเป็นว่าเลิกกันนายสมชายกับนายสิงห์จะจดทะเบียนเลิกอาฆาตกันแล้วนายสมชาย
ขอจับมือมันได้ไหม
จับมือ shake hand
สัญญาต่อหน้าท่านไงไม่ใช่ shake hand หนา ให้สัญญาว่ามันจะไม่ทำอีกไง
จับมือเขาสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วกัน
กูไม่เคย
เอาเป็นว่าไม่รับเขาเรียกไม่รอบรับหลังก็พอแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยให้แสดงรู้เลยหนาเราลูกผู้ชายใช่ไหมเล่าครา
ใช่แล้ว
กล้าได้ก็กล้ารับทำผิดก็กล้ารับใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
นี่แหละลูกผู้ชายให้เห็นกันข้ารู้แล้วถึงนั้นนั่นแหละนะให้แสดงเห็นตัวตนข้านายสิงห์แหละครับทำผิดนะหรือว่าอะไรยอมแล้วถึงยอมจับมือมันนั่นแหละท่านคือลูกผู้ชายอย่างสิงห์ไง
ใช่สิงเขา
สาธุ
สาธุ
ใช้ได้เขาต่อหน้าไม่รับหลังเปิดเผยอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยให้ท่านได้เห็นเลยแหละนะข้านี้จริงใจแหละครับยอมรับหนาก็ยอมได้ยอมได้ก็ยอมเอากันแลจึงให้รู้แท้ยอมจับมือกับมันไง
สาธุโมทนาด้วยสมแล้วเป็นชายชาติสิงห์ใจสิงห์นะไม่เป็นผู้หลบซ่อนและก็เขาเรียกอะไรรับหลังไม่ทำอย่างนั้นต่อไปนี้ก็เลิกเป็น คุณไปหักหลังใครอีกแล้วนะ
ครับอาจารย์ผมว่าออก
อ้าวเอากี่วันนายสิงห์
60 วันท่านเอ๋ยลูกผู้ชายอย่าเฉเชือนเลยนะถ้าเอ่ยพูดต่อรองอีก
โอเคปะ
โอเคครับ
ค่ะสิงไม่ไหวหน้าหนาท่านเอ๋ย
โอเคครับผม
พร้อมรับครับ60 วัน
พร้อมจ่ายสมชายสำนึกแล้ว ขอให้คุณสิงห์ชายสิงห์ จงรับทราบว่าบัดนี้ เป็นผู้ที่ สำนึกผิดแล้วขอชดใช้ด้วยความเต็มใจเอาอะไรอีกนอกจากนี้
ไม่มากมายท่านเอ๋ยแค่ชุดขาว2 ชุดเลยนะสังฆทาน1 ชุดก็ได้แค่นั้นแหละและอีกอย่างปล่อยสัตว์ให้20 ตัว
ทำได้เปล่า
ได้ครับปล่อยสัตว์อะไรบ้างครับ
ได้ปล่อยสัตว์อะไรก็ได้20 ตัว
ครับผมครับ
จบกัน ตามนี้
ใบสีไม่ต้องใช่ไหมครับ
อ้าว อะไรนะ
ไม่ต้องเลยเพราะมันเลยกราบแล้วไง
โอเค
ใช่
ศีลไม่ต้องการอะไรมากมายแค่มันใสตั้งใจทำให้ดี
โอเค
ตั้งใจคือเป็นลูกผู้ชายรับปากแล้วทำให้ได้ตามนี้
ครับผมครับ
อย่าไปแอบอย่าไปนอนอย่าไปหลบไปซ่อน
ครับ
ตามนี้นะ เรียบร้อยไปได้
20เนาะใช่
จัดการให้ ชายสิงห์ไปก่อน